คำถามยอดฮิตประจำเดือนนี้ค่ะ วันนี้จะกินอะไรดี วันนี้ฉันจะกินอะไรดี ฉันจะกินอะไรดี Living Fashion เขามีคำตอบให้ค่ะ กินอะไรดีนะ กินอะไรดีเนี่ย วันนี้จะกินอะไรดี ช่างเป็นคำถามยอดฮิตจริง ๆ เลยนะคะ ประจำวันประจำเดือนประจำปีเลยก็ว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ แบมแบมและ Living Fashion กลับมาอีกแล้วค่ะ เวลาที่เราอยู่คนเดียวแล้วนะคะ ปัญหาหนึ่งเลยเวลาที่หิวก็คือจะไปทานอะไรดี แต่หนักยิ่งกว่าค่ะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยไปเจอเพื่อนไปทานอาหารด้วยคำถามที่จะต้องเจออย่างแน่นอนก็คือ ไปกินอะไรกันดีอะวันนี้ไม่ต้องนึกถึงเมนูกันอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า Living Fashion เลือกให้คุณแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ลาบเสือร้องไห้ แล้วก็ยังมีอีกสารพัดอาหารอีสานรสแซ่บ แต่ไม่ใช่ริมถนนแบบร้อนๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าแบมนะคะจะพาคุณไปทานอาหารข้างถนนใน boutique hotel ใจกลางสุขุมวิทกับร้านนี้เลยค่ะ ไทยเหลาเย่ เย้
ร้านไทยเหล่าเย่ตั้งอยู่ชั้นล่างของโรงแรมคาโบชองในซอยสุขุมวิท 45 ค่ะ ความหมายของชื่อร้านก็บ่งบอกถึงสไตล์อาหารได้ดีว่าเป็นแบบไทยลาว แต่ยังแฝงความหมายภาษาจีนไว้ด้วย ว่าหมายถึงผู้ที่ได้รับความเคารพนับถือในสังคม ส่วนบรรยากาศในร้านก็ตกแต่งในสไตล์ไทยแบบผสมผสาน โดยใช้ทั้งของใหม่และของเก่า อย่างขาโต๊ะที่ใช้วัสดุจากคานจักรเย็บผ้า และแต่งร้านด้วยไม้จากเรือนไทยอายุกว่า100 ปี แขวนกรงนกบนเพดานให้ดูหรูหรามีสไตล์เข้ากับตัวโรงแรม พร้อมไฮไลท์ที่ยกรถเข็นขายส้มตำมาไว้ที่ด้านหน้าครัวแบบเปิดตำกันให้เห็นจริง ๆ เลยค่ะ
นอกจากบรรยากาศแล้วนะคะ อาหารที่นี่เนี่ยเขาก็ยังเก๋ตามคอนเซปต์อาหารไทยข้างถนนค่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามีอาหารหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือหรือว่าใต้แต่ว่าที่เน้นเป็นหลักก็คืออาหารอีสานค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะเสิร์ฟอาหารจัดวางมาอย่างดีเลยค่ะ ในถ้วยขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นเพราะว่ามีเมนูเยอะมากๆ ก็เลยอยากจะให้เราค่ะ ได้สั่งหลาย ๆ เมนูมาชิมกันนะคะ ที่สำคัญคือเขาไม่ใส่ผงชูรสค่ะ เรียกได้ว่าอาหารรสชาติแซ่บเวอร์แล้วก็ยังใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของผู้ทานด้วยล่ะค่ะ และนี่ค่ะก็คือหน้าตาแบบ original เจ้าถิ่นมาเองเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังสร้างบรรยากาศสร้าง feel นะคะ การยกรสส้มตำจริง ๆ มาตำกันให้ทานจริง ๆ ถึงนี่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนนะคะ คงจะอยากเห็นเมนูที่เป็นเส้นมะละกอเป็นส้มตำแบบนี้ แต่วันนี้ค่ะแบมขอ say no ก่อนละกัน เพราะว่ามีอีกหลากหลายเมนูนะคะ ที่น่าทานมาก ๆ เลยอย่างที่อยู่หน้าแบมตอนนี้ค่ะ เริ่มที่นี้เลย ไก่ย่างตะไคร้ค่ะ ตามมาด้วย ลาบปลาช่อนทอด ก็ปากเป็ดทอดค่ะ อันนี้คือแกงผักหวานไข่มดแดง แล้วก็อันนี้ค่ะปิดท้ายด้วยเสือร้องไห้ นอกจากนี้นะคะมีอาหารแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่มคู่กันอย่างแน่นอนนะคะ ที่นี่ก็มีน้ำสมุนไพรหลากหลายคุณได้เลือกเลยค่ะ อย่างวันนี้แบมเลือกเป็นน้ำนี่ค่ะ น้ำกระเจี๊ยบ เริ่มมาที่อาหารจานแรกค่ะ แกงผักหวานไข่มดแดงนะคะ ต้องบอกว่าผักหวานเนี่ยเป็นผักที่ไม่ได้มีในทุกฤดูนะคะ แล้วก็จะมี2แบบก็คือผักหวานบ้านแล้วก็ผักหวานป่านั่นเอง แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นผักหวานป่าค่ะ
Ready for the fiery blast from Red Nichols and his orchestra. It's phenomenal.
ผักหวานไม่ขมเลยนะคะ แล้วก็ไข่มดแดงก็จะมีความโป๊ะๆอยู่ในปาก <laughs> อะไรเคี้ยว อร่อยอ่ะ
Let the drums roll out. Let the drums roll out.
ด้วยน้ำรสชาติกลมกล่อมแล้วก็บวกกับผักหวานกับไข่มดแดงนะขนาดคนที่ไม่กินผักยังทานได้เลย เพราะฉะนั้นแบมเชื่อว่าทุกคนสามารถทานได้อย่างแน่นอน มาถึงเมนูที่2บ้างค่ะ ขอเลือกเป็นใกล้ๆก่อนละกัน ปากเป็ดทอดค่ะ บอกด้วยตามตรงเลยละกันว่าไม่เคยทานปากเป็ดทอดมาก่อนค่ะ เลยต้องมีปรมาจารย์นะคะ ในการฉีกปากเป็ดมาก็คือพี่ตากล้องของแบมเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็สอนฉีกไปฉีกมา อันนี้คือยังไม่ฉีกนะคะ ส่วนอันนี้ฉีกเรียบร้อยแล้ว ต้องกินคู่กับข้าวเหนียวหน่อย นี่ ร้อนๆมีควันออกเลย กินแล้วนะ
It's phenomenal. Let the drums roll out.
อร่อย คือเขาหมักเป็ดได้ดีมาก แล้วก็รสชาตินะคะ ถึงเครื่องอ่ะ มีความหอม แล้วก็หนังเป็ดกรอบมากค่ะ
It's phenomenal.
อร่อยจุงเบย อาหารอีสานนะคะ เวลาเราทานเนี่ยก็ต้องมีเครื่องเคียงนะคะ 3 อย่างด้วยกันที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะข้าวเหนียว 2 ผักค่ะซึ่งผักเนี่ยก็จะมีเป็นกะหล่ำเป็นหัวผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว มีใบโหระพา แล้วก็มีผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เรากินคอหมูย่างไก่ย่างเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลย สิ่งที่จะเพิ่มความแซ่บ น้ำจิ้ม แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถึงเมนูที่ 3 แล้วเดี๋ยวแบมขอชิมอันนี้ก่อนละกัน ลาบปลาช่อนทอดค่ะ ถือว่าเป็น ลาบที่ รสจัดจ้านมากทีเดียวค่ะ ปลาช่อนเนี่ยเขาจะไปทอดก่อนนะคะพอทอดเสร็จแล้วเขาจะมาลาบถือว่าเครื่องลาบครบมากหัวหอมแดงผักชีฝรั่งข้าวคั่วนะคะเหมือนร้านส้มตำที่แบบเราไปกินกันประจำอะแล้วร้านส้มตำที่ไปกินกันประจำที่อร่อยเนี่ยมันน่าจะเป็นร้านแบบข้างถนนป้าแซ่บๆตำโอ้ยปลาร้าเป็นตัวๆอย่างนี้นะคะอันนี้แบบใช่เลยรสชาติคนไทยสามารถทานได้คุณมาทานแล้วคุณจะพูดแบบแบมอะแซ่บจริง ครึ่งทางแล้วค่ะเหลืออีก2เมนูด้วยกันนะคะก่อนที่จะไปจบที่ไก่ย่างตะไคร้แบมขอแวะที่เสือร้องไห้ก่อนละกันนี่เลย เสือร้องไห้ปกติแล้วเขาก็จะมีเครื่องหมัก แล้วก็เนื้อเนี่ยเขาจะไม่ย่างจนสุกนะคะ กินแล้วนะ อร่อยมากเพราะว่าเขาหมักเนื้ออย่างดีนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยแทรกซึมไปจนถึงเนื้อของเนื้อเลย ก็จะอร่อยไม่อร่อยอยู่วิธีการปิ้งย่างด้วยค่ะไม่ย่างจนสุกมากเกินไป อร่อยอ่ะแซ่บมาก มาที่เมนูสุดท้ายของเราค่ะเป็นไก่ย่างตะไคร้ค่ะ น่าทานมากๆในจานก็จะมีสมุนไพรนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกไทยมีมะกรูดแล้วก็มีตะไคร้ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีการวิธีนะคะในการหมักไก่แบบของเขาเองด้วย และไก่ย่างค่ะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้ม หมักดีอีกแล้วคือกลิ่นตะไคร้อะ หอมไปถึงเนื้อไก่เลยนะคะ หอมมากๆ คือด้วยความที่หมักไก่แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปในส่วนผสมของการหมักเนี่ยค่ะจะทำให้เนื้อไก่เนี่ยนิ่มและไม่แห้งเกินไปหนังเนี่ยก็กำลังกรอบได้ที่แล้วก็เนื้อไก่นุ่มหอม กินเข้าไปแล้วรู้สึกมีความสุขอะ นี่แหละอร่อยอร่อยมากๆ นี่ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะคะแบมก็คงสั่งอีกหลายเมนูเลยล่ะค่ะแต่ว่าเวลาของเราจำกัดจริงๆนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยมื้อต่อไปจะไปทานอาหารอีสานแต่ว่ายังนึกไม่ออกว่าจะทานอะไรนะคะ5เมนูนี้น่าจะอยู่ในลิสต์ต้นๆของคุณได้เลยนะคะ หลังจากที่คุณได้เห็นอาหารหน้าตาน่าทานหลากหลายเมนูที่แบมเอามาฝากในวันนี้แล้วนะคะ เชื่อเลยว่าคงไม่มีคำถามอีกต่อไปเนาะว่าจะกินอะไรดี เพราะถ้าเกิดคุณนะคะอยากจะมาลองชิมอาหารไทยข้างถนนแบบมีระดับ แล้วก็แบมขอแนะนำเลยค่ะ ให้ลองมาชิมอาหารที่ร้านไทยเหล่าเย่แล้วคุณจะแซ่บเต็มที่กันแน่นอนค่ะ แต่เอ๊ะพรุ่งนี้จะทานอะไรดีล่ะ แบมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว Living Fashion จะมาบอกในครั้งหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ